นี้กันอยู่ใช่ไหมคะคุณลูกค้าลำดับที่ 30 คันนี้กับเทสลาค่ะคันนี้ model Y long range ค่ะจะระเบียนมาในปี 2023 นะคุณลูกค้ารถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้มั่นใจไม่แท้รับประกันเลขไมล์เลยนะคะมีการ์ด2ใบตัวรถไม่มีสายชาร์จนะคะคุณลูกค้าสามารถดูตามที่เจ้าหน้าที่ของเรา คุณลูกค้าแผนกล้องให้ชมได้เลยนะรถสวยเกรด A และมีค่าใช้จ่ายอื่นด้วยนะ 3,000 กว่าบาทค่ะมีค่าภาษีพรบที่ 2,500 กว่าบาทตามรายการเลยค่ะราคาเปิดประมูลคันนี้ 1,200,000 บาท
เชิญค่ะ
ออนไลน์ขอบคุณค่ะ 1,210,000รับไปแล้วค่ะซึ่งต่อกับบิลราคาเลยค่ะราคาไปได้ 1,230,000 40,000 รับไปแล้วค่ะ50,000
ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
60,000 70,000ที่ลานประมูลค่ะ1,278,000รับไปแล้วค่ะ1,280,000 1,230,000มากุศลค่ะ1,200,000
ออนไลน์เปลี่ยนค่ะ
บาทรับไปแล้วค่ะ1,310,000 40,000 50,000ค่ะ1,350,000 60,000 70,000รับไปแล้วค่ะ1,370,000รับไปแล้วค่ะ1,370,000มาเฉลยค่ะ 1,380,000 90,000 1,400,000 บาทรับไปแล้วค่ะ1,400,000
ออนไลน์เปลี่ยน
บาทซึ่งต่อกับบิลราคาเลยค่ะ1,400,000 บาท 1,410,000 20,000รับไปแล้วค่ะ1,420,000ซื้อต่อกับบิลราคาเลยค่ะ
ออนไลน์เปลี่ยน ออนไลน์ เปลี่ยน
1,430,000 40,000ค่ะ1,440,000มาเจเลยค่ะซื้อต่อกันเลยค่ะ1,440,000นี่มาเจเลยค่ะ1,440,000 50,000 เที่ยวอะไรซื้อต่อเยอะค่ะ
ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ
1,460,000รับไปแล้วค่ะ1,460,000ราคาไปได้รีบซื้อเลยค่ะเป็นลูกค้ารถสวยเกรด A เลยนะ1,460,000นี่มาเจเลยค่ะ1,460,000 1,460,000นับเป็นค่ะ
น้ำหนึ่งเปลี่ยน เปลี่ยน
1,470,000 80,000 90,000ที่ลานประมูลค่ะ1,490,000ที่ลานประมูลรับไปแล้วค่ะ1,490,000อีกสักไหมไหมล่ะซื้อต่อกันเป็นราคาเลยค่ะ1,490,000 1,490,000นับเป็นค่ะ
น้ำหนึ่ง
1,490,000นับสองค่ะ
น้ำสองเปลี่ยน
1,400,000 1,500,000 บาทรับเป็นราคา 1,510,000ค่ะ1,510,000 1,520,000รับเป็นราคา30,000ที่ร้านค่ะ1,530,000ที่ลานประมูลค่ะ1,530,000
เปลี่ยนค่ะ ออนไลน์เปลี่ยน
1,530,000นับเป็นค่ะ
น้ำหนึ่ง
1,530,000นับสองค่ะ1,530,000
สอง
บาทมีมากกว่าเลยค่ะ1,530,000 บาทลานประมูลนะคะ1,530,000 บาทลานประมูลค่ะ นับ สามขายค่ะ
ตลกขายราคา1,530,000 บาทคุณลูกค้าหน้าลานค่ะป้ายหมายเลขค่ะ คุณลูกค้าป้ายอะไรคะคุณลูกค้า9101 9101ค่ะประมูลได้ไป1,530,000 บาทขอบคุณคุณลูกค้าหน้าลานค่ะ